เปิดงาน เฮ้ทุกคนวันนี้เราจะเนรมิตโรงรถให้เป็นงานวัดขนาดย่อมย่อม ถ้านึกถึงงานวัด Snow Frame นึกถึงอะไร
ปาโป่ง
มีงานเราก็มีอะไรอีก โอ้คิดช้ามาดูกันเลยว่างานวัดที่บ้านเรามีอะไรบ้าง บ้านเรานะ มีทุกอย่างเลยเชื่อไหม มามาดูกัน นี่ มีเมียงูด้วยนะเนี่ย เมียงู เมียงูมีงูจริงนะเนี่ย แม่งูแม่งูเมียงูเมียงู ไม่ฉกสักทีละ
นะ
ฮ่าไอ้หอย มีเครื่องเล่นชิงช้าสวรรค์ด้วยนะทุกคน
บ้านหลังแค่นี้นะ
นี่ นี่ไงชิงช้าสวรรค์เราไม่ได้โกหกนะทุกคน
จะบ้าหรือไง
เง่ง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 นี่บ้านเรามีพร้อมทุกอย่าง
อันนี้คือ
นี่คือรถไต่ถังของจริงนะครับ นี่ไม่ได้โกหกนะเนี่ยรถไต่ถังบรืนบรืนม้าหมุนก็มีนะตัวนี่
แล้วก็บีบให้ม้ามันหมุน
อุ้ยมีสาวรำวงด้วยนะเนี่ย น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
เอาเข้าไป เอาเข้าไป
<laughs> แต่ว่าเราไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน มีนี่อีก โอ้โห เป็นงานวัดที่ขนาดย่อมแต่ว่ารางวัลใหญ่มากๆ เพราะว่าเรามีสอยดาว สอยดาวที่มีรางวัลใหญ่มาก นี่มีบ้านพร้อมที่ดินแล้วแต่ใครจะจับได้
บ้านพร้อมที่ดินจะชา
ใช่ มีสร้อยคอทองคำ อันนี้กี่บาทเนี่ย น่าจะเป็นสิบบาทได้อะ นี่มีกระเป๋า
กระเป๋าหลุย
กระเป๋าหลุย
ชาแนล อันนี้ชาแนล
มี อ๋อ นี่กระเป๋าชาแนล อันนี้มีกล้องถ่ายรูปด้วย นี่กล้องถ่ายรูป อุ้ยรางวัลใหญ่มากอะ
เอ เจ็ด เอส Mark ทรี
เอ อ มีรถ รถอะไรเนี่ย
รถ รถคิดแคท
ไม่ใช่ <laughs> รถสปอร์ต ไทคาน อะ ไทคาน มีแหวนเพชรด้วยนะ อันนี้ แหวนเพชร
มีแหวนเพชรด้วย
แหวนเพชรเน
ปิง่ป๊อป
ลิงปรอบแต่ความสนุกไม่หมดแค่นี้ทุกคน เพราะว่าเราจะมีกิจกรรมเล่นเกมในงานวัดกัน ซึ่งอย่างแรกก็คือ นี่ภูมิใจนำเสนอปาโป่งมากๆ เราจะแข่งการเล่นปาโป่งด้วย นี่ปาป๋อง ปาโป่ง แล้วก็มีปาป๋อง ไม่ใช่ปลากระป๋องนะ ปลากระป๋องอะถูกแล้ว แต่ไม่ใช่ปลากระป๋อง เข้าใจไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คือ
ปลากระป๋อง โยนห่วง
โยนห่วง เดี๋ยวเดี๋ยวจะแข่งกันโยนห่วง ถ้าใครชนะจะโดนปั๊มหน้าผากนะคะ
นี่ด้วยแหวนนี่
มันจะเป็นตาปั๊ม นี่ ปั๊มแบบนี้ โอเคไหม
จัดไป
จัดไปโอเค มันล้างออกง่ายสองวันออก เกมที่สี่จะเป็นเหยียบลูกโป่ง อันนี้เรา add on มาในงานวัด จริงๆงานวัดมีไหมเหยียบลูกโป่งอะ Snow Frame
ไม่มี
ไม่มีเนาะอันนี้
ไม่เคยเห็น
งานวัดที่บ้านเรานี่คือแบบ add เข้ามาให้อลังการงานสร้างกว่าเดิมนะคะ
ให้ข้างบ้านด่า
ให้เข้ามาด่าเดี๋ยวอาจจะมีไข่ปลามานะคะทุกคน <laughs> ถ้าใครแพ้ว่าเสมอนะ คนคนนั้นก็จะต้องโดนลงโทษเป็นโดนทิ่มลูกโป่งน้ำใส่หัวนะคะทุกคน นี่เราจะสาธิตลูกโป่งน้ำให้ดูด้วย เพราะบางคนยังไม่รู้จักลูกโป่งน้ำใช่ไหม เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมที่หนึ่งกันเลย ลุย เกมแรกโยนห่วง มีสิบห่วงนะ
ใครลงเยอะสุดชนะเลย
ใช่ เอานะ
เอาเลย ไม่ลงสักอัน
อุ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย ไม่ได้สักอัน อันนี้สโนว์เฟมให้ลองใช่ไหม
ไม่ให้ลอง เอาครั้งเดียวพอ
เกมแรกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรทุกคน ใจเย็น เหลืออีกสามเกมเราไม่ยอมแพ้แน่นอน
สโนอินได้ศูนย์แต้ม
<laughs> เอาเลย นิ้วเลย นิ้วเลย ไป เออ ตัวสูงไงมันก็ถึงต้องถอยนะเนี่ย สองผ่านไป
สาม
สาม
สี่ ห้า
<laughs>
หก เจ็ด
เอ้ย
แปด
เอ้ย
เก้า
เฮ้ย มือโดน มือโดน
สิบ
เย
ได้อันหนึ่ง
้ เอา อ่าไม่เห็นอะไม่เห็นกล้องไม่เห็น ปั๊มนะคะ
คุณชนะโดนปั๊มเนี่ยนะ
ใช่ ก็เราบอกตั้งแต่แรกแล้วไง
ฮะ มันแปลกๆไงไม่รู้เนี่ย
อ่า ทำหน้าผากตึ๊
โอ้โห
บ
โอ้โหย้ำด้วยย้ำ
อ้าวไม่ได้ย้ำนะนะหนึ่งอันเลย เอาไปเกมที่สองปาป๋องอ่ะตัวเริ่มก่อนเลยอ่ะคนชนะเริ่มก่อนโอเค เกมที่สองแล้วนะทุกคน
นี่ของในงานจริงๆมันจะเป็นลูกอะไรลูกเทนนิสสีเขียวๆแต่อันนี้เป็นลูกอะไรไม่รู้
ลูกไม่ตอกอ่ะ
<laughs> ลูกไม้ตอกโอเคเอาแค่อันบนนะกระป๋องบนนะ
แต่ถ้าโดนหลายกระป๋องก็คือ
ไม่ได้
ไม่ได้โอเค
โอ้ทำลายสมาธิอันนี้ ทำ
แต่ถ้าโดนกระป๋องอ่ะเข้าไป
น่ะน่ะน่ะ โอ้โห
หนึ่งสองสามไป
จะมาแข่งกับโนหนึ่งได้ไงครับน้อนๆ
เราต้องชนะเท่านั้น
ให้สองเทเลย
เราจะแพ้ไม่ได้
อ่าให้สองเทเลย
ถ้าได้สองทีก็เป็นสองเลยนะ
อ่าเออให้สองแต้มชนะไปเลยอ่า
หนึ่งสองสามมานะ
คนเราก็ขี้โกงจริง
โอ้ยอ่ะ
โอ้โหไม่เอา อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้ เห็นไหมบอกแล้วมันยาก สโนว์เฟรมชนะอีกแล้ว เสียเปรียบว่ะ คนชนะโดนปั๊มเนี่ยนะ
เอาไงดี
โอ้โห
อันที่สามปลาโป่ง
ห้าดอกก็ห้าดอก หนึ่ง
หนึ
สอ่ง
ง โอ้
ดอกที่สี่ โอ้ย
โอ้ยสุดยอด
มีเบิ้ลด้วย
อย่างเจ๋งอ่ะไม่มีใครทำได้เหมือนเราหรอกลูกเดียวได้สอง
ปลา
ปลาดอกเดียวได้ตั้งสองลูก
นี่ถ้าปลาต้องปลาแรงๆอย่างนี้
อ่าเท้าเท้าเลยเท้าเลย
นี่ เอาหน้าเอาหน้าสโนว์ยิมไปติดตรงนั้นแล้วก็ปลา
หือมาเหลืออีกสาม สาม สี่
สามสามเท่ากันเย้ เสมอแล้วทำไงปั๊มทั้งคู่
ไม่ไม่ปั๊มไง มาปั๊มทำไม
เราอยากปั๊ม
ไม่ต้องปั๊ม
เราอยากปั๊ม
อืม พอแล้ว ดูหน้ามันพอแล้ว
โอ้โหปั๊มล่างเลยดูโอ้โห
โอ้ ได้ตังค์ใจก็โตฮะเราถึงตาที่สี่แล้วนะคะทุกคนเมื่อกี้สองหนึ่งเนาะอันนี้เกมตัดสิน
สองหนึ่งเลยสองศูนย์
เดี๋ยวเรามาเล่นเล่นเกมเล่นเกม
เหยียบ ลูกโป่ง
เหยียบลูกโป่งโยเหยียบโป่งเว้นโป่งใครเหยียบ
นี่ลูกโป่ง ก็ต้องเหยียบสาม
ครบสามลูกก่อนคนนั้นชนะ
โอเค
ชนะไปเลยไหมเกมนะแบบใครชนะก็ชนะไปเลย
เอาดิ
ชนะไปเลยอ่ะชนะเลยอ่ะ
โอเค ได้เลย
ชนะแบบที่ผ่านมาคือเอาเกมเนี้ย
โมคะ
เออ
อ่าได้
<laughs> เดี๋ยวเราจะได้เห็นบ่าวน้อยตกน้ำกันนะคะทุกคนตัวเอาเข็มติดรองเท้าเปล่า
มา มามาข้างนอก ไม่มีเนี่ยไม่มีคนนับเลยหนึ่งสองสามเริ่มอย่างเงี้ย
หนึ่งสองสามแล้ว
สัญญาณกันสิ
เอา
โอ้ดูดูพร้อมไหมถามก่อนพร้อมไหมแล้วก็นับไม่ใช่อยู่ๆก็นับโอ้คนตามก็ไม่ทันอยู่ดี เนี่ย
เอา
ดูเนี่ยขี้โกงโอ้คนเรา
ทำไมห้ามไว้ไป เอาพร้อมยัง
พร้อม
หนึ่งสองสาม ตัวตัวเหยียบเกิน
ไม่เกิน
มันมีหกตัวเหลือสอง เราเหลือสาม <laughs> ตัวเราก็ผิดตัวก็ผิดนี่ไงของตัวสามอันติดเลยกลายเป็นเสมอหมดเลยก็เลยต้องโดนทั้งคู่ เพราะว่าเรานับเกมนี้เนาะใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะสโนเฟม
โอเค
อ๋อเสียงอ๋อยเลย <laughs> สโนเฟมบอกว่าอะไรว่าชนะหน้าผากก็โดน สรุปเกมนี้ใครแบบเสียเปรียบเนี่ย
เอาเรามาแกงชัด
ป้าเดี๋ยวเรามาทำลูกโป่งน้ำกัน เดี๋ยวทำลูกโป่งน้ำให้เพื่อนๆดูด้วยว่าโอ้ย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 ว่าเป็นยังไงอ๋อหมุนใส่สายยางหมุนใส่ก้านแบบนี้
ใช่ เดี๋ยวเรานี่เสียบ
อ๋อแค่นั้นเหรอ
อืม มา เดี๋ยวดูกัน
อ่า เปิดน้ำมาแล้ว อุ้ยพองขึ้นมาแล้วทุกคน ไม่เห็นแต่กระมังกับลูกโป่งนะ อุ้ยตุยนุ้ยตุยนุ้ยตุยนุ้ยมาแล้ว อุ้ยน่ารักอะตัวมันน่ารักมากเลยอะ
โหหนัก
หนักดี
หลุดแล้วหลุดแล้ว
อุ้ยหลุดแล้วตัวยกขึ้นสูงหน่อย อุ้ยเท่มากอะอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารักอะสีพาสเทลด้วยตัว
โดนทั้งข้อ โดนทั้งข้อ
ครั้งละสามเนาะ
ฮะ โอ้ย
โอ้เก้า สิบสิบเอ็ด
เสื้อขาวเนี่ยมันโป๊เนี่ยรู้เปล่าเนี่ยฮะ
ไหนมาไหม ตัวโดนโดนเราแล้วสิบเอ็ดลูก เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหม ฉันมีนามว่าฮิโนกิ บินมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย บินว่ายตามท่อน้ำเสีย ร่างกายอ่อนเพลีย จนมาถึงทะเล เย้ เป็นไงบ้างคะทุกคนสนุกไหมคะคลิปนี้ ถ้าสนุกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเรานะคะ หรือว่าถ้าอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเราได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา Snow Story ด้วยนะ บ๊ายบาย
กล้องกล้องกล้อง
เอาโยนข้างล่างได้ไหม ไอ้